เข้าใจไม่ใช่ร่างลูกนะลูกบอกว่าบุกพอแล้วพอแล้วมันไม่ใช่ลูกไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
นะครับผมสวัสดี
ลูกเข้าใจว่าแม่บอกว่าเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละ
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม
เราสัญญาแล้วว่าจะจับ3คน
นะครับเป็นการนะครับจับ
ก็วันนี้น้องอิงจับมาอีกเลข5เราก็ไม่ได้ว่านะแม่
นะครับแม่น้อมนะครับเคลียร์
แม่ต้องให้ตัวนี้จริงๆก็บอกแล้วว่าเทวดาอยู่ตรงนี้
แม่น้อมเคลียร์ใจเด้อนะครับ
นี่ไม่ใช่เทวดาเรามองไม่เห็นแม่ฮันนี่มองเห็นเนาะแม่เอ๋ยแม่ฮันนี่สื่อสารแม่สื่อสัญญาณบอกแล้วว่ารถคันนั้นจอดตรงนั้นมีไฟเปิดแล้วก็มีแต่แม่บอกว่าตัวนี้จริงๆตัวนี้จริงๆปาฏิหาริย์มีจริงเราก็เชื่อในสิ่งที่เขามาและก็วันนั้นวันที่วันพระวันอาทิตย์ลูกก็ปูกระเบื้องให้แม่คือตี 2ลูกยังไม่ได้กลับบ้านมุ่งมั่นทำให้มันเสร็จแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นแบบสายบุญน่ะเขาขึ้นมามีมา3คนมีชายคนหนึ่งหญิง2เขาก็มาซื้อธูปกับลูกเขาก็บอกว่าเขาได้แม่ฮันนี่เอ๋ยลูกกำมา ปกติแล้วลูกก็บอกว่าอาสาธุแม่ฮันนี่เอ้ยถ้าแม่ให้ตัวนี้จริงๆแม่ต้องเปิดที่เปิดทางเจ้าที่ต้องเปิดที่เปิดทางองค์พระแม่ธรณีคือเราบูชากำขึ้นมามันเป็นเลขตัวเดียว26เนาะ26ดอกแล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าอ้าวขออีกลูกหนึ่งได้ไหมถามว่าขอได้ค่ะและหยิบอีกมาอีกลูกหนึ่งมาก็เป็นเลข2มันก็226มันก็เกี่ยวกับแม่ฮันนี่แม่ตายอายุ21ปีเกิดวันที่22ตุลาและก็เสียชีวิตวันที่26กุมภาพันธ์จากไป31ปีพอดีเราจำไว้ในใจอยู่เสมอว่าเมื่อกี้ก็ออกอายุแม่ฮันนี่สีสาร52งวดนี้แม่ก็บอกว่าเอ่ยปากเจาะปากพูดแต่ละคำแต่ละครั้งแต่ละหนมา100คนพันคนก็พูดแต่คำเดียวไม่ได้พูดคำ พูดแต่คำเดียวตลอดบอกว่า26แล้วลูกเด้อ26แล้วลูกเด้อพูดตลอดเวลาขอขอบคุณนะแม่เดี๋ยวลูกจะจุดธูปในมือแม่ล่ะแล้วแม่ให้ตัวไหนแล้วก็ให้นะคะไม่ต้องปิดไม่ต้องบังไม่ต้องปิดนะเพราะมือแม่เขียนให้แล้วขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆบูชาความในดีบูชาสิ่งที่ดีบูชาตรงนี้นะจ๊ะแม่แม่ฮันนี่สีสารที่จริงยุพินเหมวิจิตรกับวิวนัดดาวิวมุกดาขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนสวรรค์ประตูเปิดรับสองคนในราชนีลูกทุ่งเนาะแม่เอ้ยแม่ขึ้นไปร้องเพลงบนฟ้าร้องให้เพื่อนฟังถ้าว่างๆแม่จูงแขนวิวมุกดามาร้องให้ลูกฟังหน่อยเด้อลูกสีถาฟังรอฟังตลอดทั้งวันและทั้งคืนลูกคนนี้จะไม่ไปไหนแม่โยนรางวัลใหญ่ๆลูกจะเอาเงินไปทำทานลูกจะแบ่งไว้ไปทำบุญลอตเตอรี่แล้วงวดนี้แม่เบิร์ดจิตใจเอาให้เพื่อนเด้อลูกเด้อเพื่อนจะมาทั้งเช้าและทั้งเย็นอยู่กับลูกตลอดลูกจะขอบูชาในสิ่งที่ดีขอขอบคุณหลายๆแล้วแต่เพื่อนสิได้นะแม่เนาะให้คนละ1ใบวันที่16 วันที่16เวลา16 9:26 นาทีเนาะแม่เนาะโอเคเดี๋ยวลูกแจกให้แม่จะได้เอาไปแจกบนฟ้าแล้วลูกจะแจกตรงนี้ขอได้แต่สิ่งดีๆนะแม่เด้อขอขอบคุณขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณจ้าขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแม่จ้าขอบคุณจ้า
นะ <laughs> ที่ผมว่าตอนนี้น้องจะจุดธูป
รุ่งเรือง อันนี้คือการรุ่งเรืองดอกไม้สวยๆแต่ละวันขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณและเสียงพิณและเสียงซอดังในใจคนเสมอใครว่าศาลแม่ฮันนี่เศร้าอยากจูแขนไปเบิ่งเด้อยามมื้อเช้าก็มีแต่เสียงเพลงและเสียงร้องเสียงทักขานคนแต่ละมื้อเมื่อคืนนี่5 ทุ่มก็ยังมีคนมาร้องเพลงเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานเขาร้องสามเพลงแม่ฮันนี่บอกว่าดีใจจริงๆลูกเอ้ยที่ลูกได้ยืนอยู่ตรงนี้มีแต่คนบอกว่า คนเรามีลบและมีบวกเราก็ยืนในใจอยู่เสมอถึงจังใดลูกก็อยู่ตรงนี้ตลอดไปเด้อแม่เด้อถึงจังใดแม่ก็ต้องดูแลลูกด้วยสิ่งคนไหนที่ว่าลูกไม่ดีลูกก็ยอมรับสิ่งไหนที่ไม่ดีลูกก็ยอมรับเอาขอให้ผลบุญนี้ส่งมาหาคนทุกคนและส่งมาหาลูกด้วยเด้อแม่เด้อนอนรับแม่ก็รับตอนนี้เดี๋ยวค่ำๆแม่ก็ตื่นพอค่ำลูกก็ต้องเดินกลับไปบ้านเฮาอยู่ตะเวนคนละหน่วยลูกอยู่หน่วยหนึ่งแม่ก็อยู่หน่วยหนึ่งขอขอบคุณหลายๆเด้อความมั่งมีสีสุขเมื่อวานนี้ปาฏิหาริย์มีจริงพอพี่สาวเดินเข้ามาลมมันก็หมุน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 เข้ามาเนาะ แบบหมุนหมุนหมุนปกติน้ำลูกก็เอาให้ออกจากบนบ้านเพราะให้แม่เดินขึ้นบนบ้านต้อนรับพี่สาวพี่สาวนี่คำว่าพี่สาวมันก็เหมือนแม่อีกคนหนึ่งก็บูชาในใจเสมอเพื่อนก็คิดฮอดเพื่อนมาหาวันที่12 สิงหาเพื่อนก็บอกว่าล่ะเอ้ยอยู่ตรงนี้เด้ออีล่ะอยู่ตรงนี้ล่ะเพราะว่าหนึ่งแม่ฮันนี่น่ะชอบโตหมักโตเพื่อนก็บอกในใจเสมอเออแม่หนูบ่ไปไสดอกหนูจะอยู่นี่อยู่นี่ตลอดไปอันนี้เกิดกาฬสินธุ์แม่นี่เกิด แม่ฮันนี่เกิดกาฬสินธุ์แม่และนี่เป็นเกิดสกลนครเกิดมื้อเดียวกันวันพุธคือกันเป็นผู้ให้ให้ด้วยไม่มีวันหยุดให้ด้วยในความเสน่หาให้ด้วยใจแม่ฮันนี่คือการให้ด้วยใจด้วยความเมตตาขอขอบคุณแม่ยิ้มให้ลูกเสมอสายตามองมาหาลูกลูกรู้ลูกรู้ว่าแม่จะพูดอะไรกับลูกลูกก็รู้เสมอนะคะแม่ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ไปบอกลูกเมื่อคืนนี้ให้ไปเหอะลูกสิ่งที่ดีให้ไปเหอะลูกเหมือนน้ำน่ะทำบุญและทำทานแม่ก็ได้บุญหุ้นลูกก็ได้ทางนี้โอเคค่ะแม่ขอบคุณเด้อขอบคุณจ้ะ
โอ้มีธูปพิเศษนะครับผม
นี่แหละมีธูป
นะครับไม่ครับแม่นอมมีธูปพิเศษนะครับ
ตัวนี้ ธูปตัวนี้นะสองอัน
อืม อืม
ธูปตัวนี้จ้ะธูปตัวนี้คือเราจะจุดเมื่อกี้เราก็จุดสองอันเนาะจุดบูชาในสิ่งที่ดีคือในมือแม่ฮันนี่ศรีอีสานเฮาก็จุดเบิ่งแล้วแต่เพื่อนใส่ตัวใดก็บอกแม่ฮันนี่แล้วเอาไว้เป็น2
อ่า อ๋อ อืม
อาทิตย์แล้วอย่าปิดอย่าบังเพื่อว่าให้ตัวใดก็คือตัวนั้นในใจเสมอฮันนี่ศรีอีสานชื่อจริงยุพินหญิงวิจิตรขอขอบคุณหลายๆเด้อที่คนที่ต้องตาและก็รอคอยทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้จักนาทีละคะ จ้ะ
อ่ะได้เวลาจุดแล้วครับ
28 แล้วเหรอคะโอเคเดี๋ยวจุดได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไป ต้นกล้วย แล้วก็ปู่ดำตายาย คุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร แม่เอ้ยทุกคนจะลองแต่ความฝันเนาะที่อยากจะยกลูกปิงปองแต่ลูกบอกว่าลูกมันเป็นลูกเป็นดอกขอให้ได้แต่สิ่งดีๆบุญบารมีแม่ฮันนี่ศรีสารแม่เอ้ยยุพินเหนือลิจิตขอขอบคุณในหลายในสิ่งดีๆขอบคุณในสิ่งที่ใช่ น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รับเหมือนเดิม
เสียงรถครับ
แบ่งใจให้น้องนั้นไม่กี่เทอมไม่นานเกินเอื้อมก็ขายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสน
เสียงดีมาก
เห็นผู้หญิงคนรัง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามอะไรรีริมไฟทวินเขาจัง พอคนสวยเขาให้อ่านเบื่อเกิดมาจนบ่มีบ้านเสือคือสันผู้ดีรักบ่พี่มองมนทนตมชมความรักสัวข้าวหายจ่อยพอใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยยำเต็งใจมึงมึงนิ่งนิ่ง เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมก็ตามสัญญานะแม่นะราชนีลูกทุ่งฮันนี่สีอีสานชื่อจริงยุพินเหมวิจิตรขอเงินได้เงินของานได้งานขอโชคขอลาภขอได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆเด้อขอบคุณจ้ะแม่
ไปลุ้นกันนะครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหนนะครับผม แคปหน้าจอเด้อนะครับทุกคน นะครับสำหรับตัวเลขแม่นอมที่จุดขอกับแม่ฮันนี่นะครับ เลขธูปนะครับได้483ขออนุญาตซูมก่อนนะครับ นี่นะครับผม483นะครับ483นะครับได้483ครับ483เด้อทุกคนนะครับเลขธูปแม่นอมจุดให้นะครับ ครับ483โอเคนะครับผมก็ลองเอาไปนำเป็นข้อพิจารณานะครับเผื่อตัวเลขจะถูกใจนะครับผม แม่นอมนะครับ483นะครับผมทุกคนครับ483ครับ 483เด้อนะครับ ได้แล้วนะครับ แม่นอมจุดธูปขอกับแม่ฮันนี่นะครับ ได้483นะครับผม จดไว้แคปไปเลยนะครับ483นี่นะครับ483ชัดเจนนะครับ483นะครับ ได้แล้วนะครับผม483นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมขอให้แม่คนนี้ให้โชคให้ลาภกันทุกคนนะครับ483นะครับเลขธูปแม่นอมนะครับจุดขอให้นะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ